าใจเข้าวัดเสียงแห่งธรรมนำชีวิตขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมร่วมฟังธรรมโดยพุทธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศร่วมจันลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคมนาโอกาสบัดตี้จะได้บรรยายธรรมะอันเป็นคำสอนของสมเด็จตระสมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบาร,รมีของท่านพุทธศาสนิกผู้สนใจในธรรมะคว <c oughs> ามจริงการฟังธรรมะเราก็ฟังกันมามากต่อมากแล้วถ้าเราไปอ่านเรื่องธรรมะในคัมภีก็ดูมันคล้ยๆกับว่าธรรมะนี่อยู่ไกลสุดเอือ้อม แต่เมื่อเราจะมาศึกษาและเรียนให้รู้ธรรมะในตัวของเรานี่เราจะรู้สึกว่าธรรมะที่จะต้องเรียนรู้และจำเป็นจะต้องรู้ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็คือเรื่องกายกับใจของเรานั่นเองเรามีสุขเพราะเรามีกายเรามีสุขเพราะเรามีใจ เรามีทุกข์ก็เพราะเรามีกายเรามีทุกข์ก็เพราะเรามีใจกายกับใจเป็นที่เกิดของความสุขและความทุกข์เมื่อเป็นเท่นนั้นกายกับใจเป็นที่เกิดของความสุขและความทุกข์เราจะลองนึกเเอาเองว่าวามดีและความทุกข์เกิดที่กายกับใจ บนและบาปเกิดที่กายกับใจมาผลนิพพานความดีเกิดที่กายกับใจอันนี้ขอฝากผู้ฟังไว้พิจารณาด้วย <c oughs> ถ้าเราไม่มีกายไม่มีใจไม่มีอะไรเกิดพระอระหันต์ที่นิพพานไปแล้วไม่มีจุติไม่มีปฏิสนธิ เมื่อไม่มีจุติไม่มีปฏิสนธิก็เป็นอมะตะเมื่อเป็นอมะตะก็ไม่กลับมาเกิดอีกเมื่อไม่เกิดอีกก็ไม่มีกายมีใจ <c oughs> เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ธรรมะนี่เราควรจะได้เรียนรู้เรื่องกายกับใจของเรามากกว่า มากกว่าที่จะเ,เรียนในคำภีให้มันมีความรู้มากๆเป็นการส่งเสริมทิฏฐิมานะให้เกิดมากๆขึ้นแล้วก็เที่ยวแบบเอาคำภีไปขัดคอกันถ้าหากสมมติว่า <c oughs> เราจะพยายามทำความรู้สึกภายในจิตใจของเราว่าทรมากเกิกายกับใจของเรา ธรรมะเคอกายกับใจของเราไม่เชื่อปูฟังลองนั่งหลับตากำหนดจิตลงไปเดี๋ยวนี้ดูสิกำหนดรู้ไว้ที่จิตของตัวเองเมื่อท่านกำหนดตัวไว้ที่จิตของตัวเองแม่จะพยายามทำจิตให้ว่างทำจิตให้เฉย เราก็ยังจะรู้สึกว่าเรามีกายปรากฏอยู่เพราะเรามีกายปรากฏอยู่ในความรู้สึกของเราเราก็รู้ว่าเรามีกายแต่ก็รู้ว่าเรามีใจใจเป็นธรรมชาติรู้โลยู่ที่กายเท่านั้นเมื่อเรานั่งฟังเทศนาน ความปวดเมื่อยมันเกิดขึ้นความปวดเมื่อยนั้นเป็นเวทนาเราไม่พอใจในความปวดต่ความเมื่อยในเมื่อเราไม่พอใจเราก็จะรู้สึกว่าเวทนาอันนี้มันเกิดที่ไหนเกิดที่สะเอวบ้างเกิดที่แข้งขาที่นั่งทับกันนาน,านบ้าง เกิดที่กายก็ความเมื่อยนั่งทรมานนานบั้งนี่เราก็มองเห็นเวทนาเวทนาก็เป็นธรรมหลักมหาสติปัฏฐานสี่หลักมหาสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์ของการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาธรรมฐาน <c oughs> ดังนั้นที่อาตมาว่ากายกับใจเป็นธรรมนี่ก็คงไม่ผิดกระมังเพราะหลักมหาสติปัฏฐานสี่นี่ท่านบอกว่าธรรมสี่ประการท่านเป็นฐานที่ตั้งเป็นฐานที่ระลึกของสติได้แก่กายหนึ่งเวทนาหนึ่งจิตหนึ่งธรรมหนึ่ง อาตมาบอกว่ากายกับใจเป็นธรรมะเด็กใครจะเถียงบ้างเพราะมีคำพีที่จะกล่าวอ้างในหลักมหาสติปัฏฐานสูสียกกายเวทนาจิตธรรมเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นท่านที่นั่งหลับตาลงแล้วกำหนดโลที่จิตของตัวเองนี่เมื่อเรายังรู้สึกว่าตายของเรายังปรากฏอยู่เวทนาโุกก็ย่อมบังเกิดขึ้นที่กาย ก็เรามีกายเราจรึงรู้สึกว่ามีความสุขและความทุกข์ถ้าหากเรารู้สึกว่าไม่มีกายโศกทุกข์มันก็ไม่เกิดขึ้นเช่นอย่างบางท่านอาจจะทำสมาธิภาวนาโดยการเจริญกรรมฐา,านอย่างใดอย่างหนึ่งเช่จนจากภาวนาุทโธโ,โ,โยยนอทองหนอสัมมาลาหังเป็นต้นก็ดี ในขณะที่ท่านยังรู้สึกว่ากายมีอยู่ท่านก็นึกโคตรโทรยกหนอทองหนอสัมมาอะหังได้เพราะตอนนี้จิตของท่านมีเครื่องมือเครื่องใช้มีประสาททางสมองเป็นที่บงการในการใช้ความคิดเมื่อจิตกับกายยังสัมพันธ์กันอยู่จะมีความคิดได้คิดอะไรคิดโคตรโทรคิดยกหนอทองหนอคิดสัมมาละหงัง แต่ถ้าพกภาวนาเิดโพธิ์โทสัมมาอรหังยกหนอพองหนอนานๆเข้าจนกระทั่งเจตเกิดความค่องแคลวในการคิดนันัๆเข้าเจตจะนึกโพธโทยกหนอพองหนอสัมมาอรหังเองโดยไม่ได้ตั้งใจเยินน,นอนนั่งนอนกินดื่มทำ เมื่อเจ็บคร่องตัวทำที้ทำนานในการนึกภาษาคำทีท่านว่าบริกรรมภาวนาเมื่อเจตทำนานในการบริกรรมภาวนาจนคล่องตัวลองผลสุดท้ายจิตเขาจะนึกคำบริกรรมภาวนานั้นนั่นเองโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ภาวนาก็ได้องค์ฐานที่หนึ่งกับองค์ทานที่สอง เคอได้วิตกกับวิจารจจตนึกถึงอารมณ์เองแล้วก็ตั้งใจนลกอารมณ์เองเคยเลกติดต่อกันไม่ขาดสายไม่ว่างเว้นนึกทุกลมหายใจต่างใจเลกกต่อเกไม่ได้ต่างใจเลกก็อ่กอกโดยที่สุดแม่นอนหลับลงไปแล้วจิตก็ยังจะต้องยุดหนอกองหน่อสัมมาอรหังโคตรโทยอยู่อันนี้เรียกว่าผู้ภาวนาได้ องคฐานที่หนึ่งกับฐานที่สองเป็นปุ่ไว้แล้วทีนี้โดยธรรมชาติของจิตนั้นเมื่อมีสิ่งใดที่นึกซ้ำๆกันอยู่ได้นานๆความสงบขอ,องจิตก็ย่อมบังเกิดขึ้นในเมื่อจิงตมีความสงบย่อมประกอบด้วยองค์คือปีติความสุข และความเป็นหนึ่งของจิตซึ่งเรียกว่าเอากคับขาตาในเมื่อจิตของนักภาวนาดำเนินไปถึงขั้นเอกคับขตาแล้วจิตมีความเป็นหนึ่งไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งใดๆเป็นแต่ไปนิ่งว่างสาว่างอยู่เฉยเมื่อเจตนิ่งว่างสาว่างอยู่เฉยๆจจตไม่ได้ยึดอะไรเป็นอารมณ์ แม้แต่กายก็หายไปเวทนาก็หายไปเจตคือการนึกคิดก็หายไปทรรอันเป็นศัตรูของการปฏิบัติคือนิวรรอ์ข้าก็หายไปมีแตเจตสงบนิ่งว่างสว่างสบายอยู่อย่างเดียวโศก,กไม่ปรากฏโกคไม่ปรากฏมีแต่เจตดวงเดียวล้วนๆวนอันนี้เจตสงบลงไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิ ท,ท่านทั้งหลายมักจะพูดกันว่าจิตอยู่ในฌานขั้นที่สี่ 4. เมื่อจิอตอยู่ในอัปปนาสมาธิอยู่ในฌานขั้นที่สี่ 4, กายหายไปแล้วถ้าใครทําถึงแล้วจะรู้สึกว่ากายหายไปแล้วกายไม่มีแล้วมีแต่เจตดวงเดียวสว่างก้องรอยเด่นอยู่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย ไม่มีต่ำไม่มีสูงแต่หากมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆอันนี้คือจิตอยู่ในขั้นสมถะสมาถารคำถามที่ว่าเก็บเอาไว้นี้ว่ามสมาถะคืออะไรความที่จิตสงบนิ่งลงเป็นหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งกวงเวทนาโสุขหายไปหมดความคิดหายไปหมดยังเสดตัวรู้ปรากฏเด็นทัดตู นิวรณ์ห้าทั้งหลายก็ระงับไปหมดแล้วอันนี้คือจิตอยู่ในภูมิขั้นของสมถะสมถา <c oughs> ทีนี้ในเมื่อจิตนิ่งสงบลงเป็นหนึ่งเรียกว่าเอกขตาอยู่ในฌานขั้นที่สี่ความสงบของจิตที่นิ่งอยู่ในฌานขั้นที่สี่หรืออยู่ในสมาธิขั้นนี้เรียกว่าสมถะสมถาน ผู้ภาวนารู้ว่านี่คือสมาธินี่คือสมถะนี่คือฌานสี่ผ่านรู้ว่าสมาธิฌานหรือสมถะเป็นภูมิของวิปัสสนาเคอมันรู้แจ้งเห็นจริงเมื่อก่อนนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าสมถะคืออะไร,สมา,าออะไรสมาธิคืออะไร ในเมื่อท่านทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิขั้นสมถะได้แล้วความสงบนิ่งของจิตในขั้นสมถะจึงได้ชื่อว่าสมาถะสมาถานความรู้ที่ทำให้ท่านหายสงสัยว่าอะไรคือสมาธิอะไรคือสมถะอะไรคือฌานท่านรู้ด้วยจิตของท่านเองแล้วว่านี่คือสมาธินี่คือสมถะนี่คือฌาน อันนี้เป็นภูมิแห่งวิปัสสนาจุดเริ่มของวิปัสสนาทีนี้ตามหลักตามำคำพีของท่านท่านกล่าวว่าทำอันใดเป็นโอบายสำหรับระงับ,บนิวรห้าได้ซึ่งเกิดซึ่งเป็นผลงานเจิมเกิดจากการภาวนาของท่านผู้ใดผู้หนึ่งหรือโยคาพรจรท่านใดท่านหนึ่ง เมือ่อสามารถทำจิตให้สงบนิ่งลงเป็นสมาธิซึ่งโจดล่อมประกอบด้วยกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแล้วก็มีวิตกวิจารปีติสุขเอกขตาจิตสงบขึ้นลงไปเป็นอัตตนาสมาธิโยในฌานขั้นที่สี่อันนี้เป็นภูมิจิตที่อยู่ในสมถะสมถาน ที่นี่วัตถุประสงค์ของการเจริญสมถกรรมฐานเพื่ออะไรเพื่อหาอุบายหรือสร้างพลังจิตให้ต่อต้านพลังของกิเลสห้าตัวคือนิวรณ์นิวรณ์ห้านี่เป็นตัวกิเลสที่สำคัญคอยขั้นกลางความดีความงามไม่ให้เกิดขึ้นแก่นักปฏิบัติเมื่อท่านผู้ใดมาทำาจตให้สงบเป็นสมาธิขั้นสมถะ ขับไล่เนบวรห้าให้หายไปจากจิตของตนเองชั่วขณะหนึ่งเป็นโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญเพียรภาวนาโดยไม่มีสิ่งใดมาลบกวน <c oughs> ทีนี้นบวรห้าประการนั้นท่านทั้งหลายก็เคยได้อ่านคำชี เมื่อสักครู่นี้ท่านโคศกก็ได้ประกาศนิมร้าการมาันพะพยาบาทสิณมิทธะอุทจักุกุจัวิกิกิฐาท่านก็ได้ฟังลงไปแล้วแต่อาตมาขอจะอจะขอให้แง่ที่จะยึดเป็นหลักพิจารณาให้มันใกล้ๆกับตัวเองเรียกว่าเรียนธรรมะให้เกี่ยวพันกับกายกับใจของเราเอง ในขณะใดที่นักภาวนายังรู้สึกว่ากายของตัวเองยังปรากฏอยู่นบวรห้ามีโอกาสที่จะลบกวนท่านได้นบวรห้ากามาันทะคำพีท่านเขียนไว้ว่ากามาันทะความพอใจในกรรมหรือความใข่ในกรมแต่ในที่นี้ก็จะขอให้คำจำกัดว่า ตามอาจารนะคือใจมันไป่สุขมันต้องการความสุขเพราะเริ่มต้นที่จะภาวนาแล้วมันเพราะมันต้องการความสุขมันเกิดความดกรดเคืองงานขึ้นมาทันทีเพราะความขี้เกียจมันเข้ามาแทรกในเมื่อเจตมันไป่สุขมันต้องการความสุขมันไม่ยอมเสียสละความทุกข์ที่มันกําลังแบกอยู่ เพื่อบำเพ็ญ้อวัดปฏิบัติให้ได้บรรลุคุณธรรมเพราะถ้าทำลงไปแล้วมันเหล็ดมันเลยมันปวดแห้งปวดขาปวดหลังปวดเอวได้ว่ามันโดนเวทนาอย่างนี้เข้ามากระทบแล้วมันอ่อนกำลังมันก็เอยไปไฝ่หาแต่ความสบายมันอยากจะนอนถ้าเป็นส่วนใหญ่อันนี้ลักษณะของตามาฉันทะ ที่มันเกิดขึ้นรอบควรจิตในขณะที่เรากำลังนั่งภาวนาเมื่อกามฉันทะาควือใจที่มันใฝ่สุขเกิดขึ้นพยาปาทะเริ่มแสดงบทบาทแต่ยังไม่รุนแรงเมื่อพยาปาทะแสดงบทบาทให้เจ้าศีลมิทธะปุทะจ,จักปุกุจักความปุ้งส่้นลำพานความง่วงเหงาหาวนอน ก็เข้ามาแทกในเมื่อสองอย่างนี้เข้ามาแทรกเพราะอาศัยใจที่ไฝ่สุขเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็อาศัยตัวงดหงิดคือพยาบาทเข้ามาแทกเกิดความปุ้งต้านลำคางเกิดความ่วงเหงาห่าวนอนวิกิกีดขาความลังเลใจก็ปรากฏขึ้นมันปรากฏขึ้นอย่างไรปรากฏขึ้นตรงที่ว่าฉันจะเอาดีหรือไม่เอาดีจะภาวนาต่อไปหรือจะนอน มันเกิดความลังเลสงสัยในใจขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้าหากว่ากิเลสมันนิวรณ์ห้ามันมีกําลังรุนมแรงมันก็สามารถที่จะบังคับจิตใจให้ตัดสินใจลงไปว่าไม่เอาละนอนดีกว่าถ้ายาทมันก็กระโดดเข้ามาทําหน้าที่ของมันทันทีเขอมันมาตัดกรอนคุณงามความดีซึ่งกําลังเราเริ่มจุดที่จะทํำนั่นเอง อันนี้คือวิธีดูนิวรณ์ห้าภายในจิตใจของเรา <c oughs> ทีนี้เมื่อน,นิวรณ์ห้าอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะปฏิบัติต่อนิวรณ์ห้าอย่างไรทำใจให้แข็งทำใจให้แข็งอาศัยคันติความอดทนข่มใจ อาผู้ใดบริกรรมภาวนาก็กลมใจบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธยกหนอตองหนอยกหนอตองหนอสัมมาอรหังให้เร็วขึ้นเอาจนกระทั่งจิตมันติดกับคาบริกรรมภาวนาในมเจิตมันติดกับคาบริกรรมภาวนามีความดูดซึมซึมราบอาการเบากายเบาจิตก็จะเกิดขึ้นกายสงบจิตสงบก็จะเกิดขึ้นในมื่อกายสงบจิตสงบ ใจก็สบายกายก็สบายหายปวดหายเมื่อยหายฟุง้งซ้านลำคาญมีแต่ความปลอดโปร่งเพราะจิตด,ดื่มรสปีติในเมื่อปีติบางเกิดเพื่อความสุขอันเป็นผลได้ก็เกิดขึ้นมาเป็นเงาตามตัวเมื่อจิตมีปีติเดมความสุขเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยจิตด,ดูดดื่มรถถสทราธรรมอย่างอิ่มหนำทำให้เกิดความเบิกบานใจ จิตไม่ฟุ้งซ่านกระวนกระวายมุ่งหน้าต่อความสงบเคลื่อยไปจนเข้าไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิเป็นที่สุดผู้ที่สงสัยว่าสมถะคืออะไรฟังแล้วพอที่จะเข้าใจได้แล้วหรือยังสมถะคือความสงบจิตอันเป็นหนึ่งประกอบด้วยองค์อุเบกขาจิตที่สงบนิ่งลงเป็นหนึ่ง แน่นิ่งรู้อยู่ในจุดเดียวซึ่งเราเรียกว่าจิตอยู่ในฌานสามารถจับในบ่อน้าตามาสันทภาพยาบาทจินามิธาอุตจักุกุจักหายไปหมดในขณะนั้นท่านนี้คือจิตสมถะทีนี้จิตวิปัสสนาตามความเข้าใจของสังคมนักธรรมะทั้งหลายคืออะไรโอบายอันใด เป็นวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เจริญปัญญาให้มีความคิดแตกฐานให้มีสติปัญญาสามารถรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมนั้นๆซึ่งจะเป็นไปตามกฎแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอบายเรืองปัญญาทำปัญญาให้แตกฐานอันนั้นเรียกว่าวิปัสสนาทีนี้ในบางครั้งนักปฏิบัติของเราเนี่ย อาจจะพากันจิตอยู่แต่วิธีการความจริงวิธีการนี่การปฏิบัติด,ด้วยวิธีสมถะ,ะก็เพื่อให้จิตสงบปฏิบัติด,ด้วยวิธีวิปัสสนาก็เพื่อให้จิตสงบปฏิบัติด,ด้วยวิธีการตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดก็เป็นอุบายทำวิธีทำจิตให้สงบสงบเป็นสมาธิอันเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะับปฏิบัติทั้งหลาย ถ้ามุ่งที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุคุณ,ณธรรมกันจริงๆขอได้โปรดอย่าไปยึดจู่เพียงแค่วิธีการเพียงอย่างเดียวบางทีอาจมะมาอาจจะเคยพูดย้ำๆหลายครั้งหลายหนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติสมถวิปัสสนาถ้าผู้ใดเริ่มต้นด้วยการ บริกรรมภาวนาพูโทโธสัมมาอราหังยบหนอพองหนอเป็นวิธีการปฏิบัติตามแบบสมถะถ้าท่านผู้ใดไม่ต้องฟังอิล่าผ้าอิลมอะไรก็นั่งหลับตาพุกลงไปก,ยก็ยกขันห้าอายตละสิบสองข่าสิบแปดมาพิจารณาในแง่พระไตรลักษ์ให้มองเห็นว่าเป็นอนิจจทุกขังอนัตตาเป็นการปฏิบัติตามแบบวิปัสนา หรือท่านผู้ใดจะทําทสติตามรู้การเดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทาพูดคิดหรือกํลหนด,ดูความเกิดดับเกิดดับอยู่ภายในจิตทำจทิตจดต้องรู้อยู่ภายในจิตอย่างเดียวได้ชื่อว่าปฏิบัติตามแบบวิปัสสนาวิธีการดังที่กล่าวมานั้นจุดมุ่งหมายอยู่ตรงที่ว่าต้องการให้จิตสงบ,บมีสมาธิประกอบด้วยวิตกวิจารปีสุขเเกคขาตาด้วยกันทั้งนั้น แต่ขอยืนยันว่าถ้าสมาะาเือสมาธิไม่มีวิปัสสนามีไม่ได้เมื่อไม่มีสมาธิก็ไม่มีฌานไม่มีฌานก็ไม่มียานไม่มียานก็ไม่มีวิปัสสนาทีนี้ญานตามความหมายที่เข้าใจกันนั้นเราจะหมายเอาเพียงใดแค่ไหนชื่อว่าญานก่อนที่จะพูดถ,ถึงเรื่องนี้ อาตจจมาจะขอ,อนําเรื่องเบ็เสเลจซึ่งมันออกจะเป็นเรื่องนอกลู่นอกทางไปหน่อยแต่ก็พอที่จะเป็นคติเตือนใจท่านผู้ฟังโยทิวัดป่าตะละวันโยมาวันหนึ่งมีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งไปธรรมสการแล้วถามว่าหลวงพ่อภาวนามาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่อายุสิบสี่ปีเท่าที่ผมทราบหลวงพ่อคงเจริญสมถะวิปัสสนามาจนคร่องตัว หลวงพ่อสามารถแสดงเล็ได้ไหมหลวงพ่อก็ตอบว่าแสดงได้หลวงพ่อจะแสดงให้ดูได้ไหมได้เอาลองแสดงดูสิก็แสดงแล้วอย่างไรเอาไหนไม่เห็นแสดงหลวงพ่อก็บอกว่า,าติอาคารตึกที่คุณมานั่งอยู่นี่มันํำเร็ดขึ้นมาด้วยบุญเลิด ถ้าฉันไม่มีบุญใครหนอเขาจะมาสร้างให้ฉันอยู่อันนี้คือเล์ที่ท่านที่ฉันแสดงแล้วเิ์ตามที่คนเข้าใจนั้นมันช่วยอะไรคนได้ในสมัยพุทธกาลคนที่แสดงเลสเก่งที่สุดคือท่านเทวทัตแสดงแม่ต่อพระพักเขาผู้มีพระภาคเจ้าแในลงผลสุดท้ายผู้มีเล์อันวิเศษเช่นท่านเทวทัตเป็นอย่างไร ลงอเวจีใช่ไหมนี่เพราะฉะนั้นนักภาวนาทั้งหลายอย่าไปมุ่งแต่อิทธิลิ์เอาธิต์ตรงที่สามารถมีสติปัญญาว่องไวรู้เท่าทันเหตุการณ์รู้ทันเรื่องของกายรู้ทันเรื่องของจิตรู้ทันสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่เราประสบอยู่เป็นชีวิตประจำวัน ในเมื่อเราโล้ทันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรามีสติปัญญาแก้ไขปัญหาจิตใจของเราได้แก้ไขปัญหาชีวิตประจําวันได้แก้ไขปัญหาการงานได้แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อันเกี่ยวข้องกับเรื่องกายเรื่องใจของเราถ้าตาบใดที่เรายังไม่มีสติปัญญาพอที่จะแก้ไขปัญหาจิตใจของตัวเองได้ แม้เราจะมีฤทธิ์พิเศษดำดินบินบนหเหาะเฮ้นเดินอากาศแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับนักปฏิบัติเรามาสร้างอิทธิฤทธิ์เพื่อพิชิตกิเลสท,ที่เรามีอยู่เป็นประจำเลทที่เราแสดงได้นั้นแม่จะเก่งแต่เท่าไหร่ในเมื่อเราตายไปแล้วมันก็หายไปมันไม่ได้ตามเราไปหรอกเหมือนกับรับสมบัติในภายนอก แต่เล่เธอสติปัญญาที่เราสามารถสร้างขึ้นในจิตของเราเนี่ยมันจะเป็นพลังงานเพื่อต่อต้านอำนาจของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงมันจะทำให้จิตของเรามีปัญญาตาญาณสามารถที่จะมองเห็นกิเลสตัวโตๆเล็กๆน้อยๆใหญ่ๆในจ,จิตในใจของเราได้ที่เราแก้ไขปัญหาจิตใจของเราไม่ได้อยู่นี่เพราะเราไม่รู้จักตัวของเราเอง อย่าเป็นใครก็ตามในเมื่อเลิกว่าคนอื่นเขามาก็บความทุกความเดือดร้อนให้แก่เราเช่นอย่างพวกที่รับราชการเอาทำดีนายก็ไม่ว่าดีทำดีนายก็ว่าแต่เราผิดไม่รู้จะให้ทำอย่างไรมันจริงจะถูกนี่ทีนี้ถ้าเป็นนักปฏิบัติท่านควรจะได้พิจารณาดูตัวเองว่าที่ จ้านายท่านว่าเรามีความผิดเราผิดกันที่ตรงไหนในเมื่อเราค้นหาความผิดของตัวเองไม่พบเราค้นต่อไปอีกค้นไปจนกระทั่งถึงจุดกําเนิดของเราเมื่อเราค้นไปถึงจุดกําเนิดของเราแล้วเราจะรู้ทันทีว่าเราเป็นคนผิดเราผิดที่ตรงไหนผิดตรงที่เราอยากเกิดมาเป็นคนทําไม นี่จุดแก้มันอยู่ที่ตรงนี้นับปฏิบัติที่จะแก้ไขปัญหาจิตใจของตัวเองให้เป็นที่สบายแก่ตัวเองจริงๆต้องแก้ที่ตัวเองในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจรึงควรจะศึกษาให้รู้จักตนของตนวิธีจะศึกษาปฏิบัติให้รู้จักตนของตนก็ไม่หนีไปจากกลับของการทำสมาธิ ทีนี้บางท่านอาจจะถามว่ามีความจําเป็นด้วยหรือที่ทุกคนต้องทําสมาธิขอตอบว่ามีความจําเป็นเพราะอะไรเพราะท่านทั้งหลายเรียนสมาธิมาแล้วปฏิบัติสมาธิมาแล้วปฏิบัติสมาธิมาโดยไม่ได้ตั้งใจถ้าท่านไม่มีสมาธิเรียนจบมหาวิทยาลัยมาได้อย่างไรเรียนหนังสือเอาปริญญามาได้อย่างไร ไม่มีสมาธิทำงานใหญ่โตสำเร็จได้อย่างไรการเรียนก็ดีการทำงานก็ดีอาศัยพลังสมาธิทั้งนั้นมีบ้างไหมบางท่านในเมื่อตั้งใจคิดอะไรอยู่คิดอะไรด้วยความตั้งใจด้วยความสนใจพอเพราะเพอไปแล้วจิตมันวูบว่างไปนิดหนึ่งแล้วเกิดความตู้ขึ้นมา ความรู้อันนั้นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องวิชาความรู้เคยมีบ้างไหมที่มันเป็นอย่างนั้นถ้าว่าใครเคยมีแล้วแสดงว่าท่านมีสมาธิและได้ใช้พลังสมาธิมาแล้ว